ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่หกสำนักเต๋าตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปด ความกระหนบนฟ้านั้นเหนือเมืองยี่มัวเริ่มสงบ สถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากดินแดนตงเฉียนเป็นยอดเขาที่สูงนับหมื่น ปกคลุมไปด้วยหมอกชายชุดเขียวกำลังนั่งพร้อมค่อยๆลืมตาที่ปิดนั้น ลำแสงลวดลายมังกรฉายชัดผ่านดวงตา ดูเหมือนจะมีเสียงคำรามของมังกรนั้นเก่าแก่ดังออกมา ส่งผลให้พื้นที่ตรงนี้สั่นสะเทือน ใบหน้าชายคนนี้หล่อเหลา ห้าวลินต้องอยู่ที่นี่ คงจะต้องตกตะลึงเมื่อรู้ว่าชายคนนี้คือราชามังกรมรกตชิงจือที่เคยเจอกันในสนามรบโบราณมาแล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มน่าสนใจจริงๆชิงจือถึงกับยิ้ม ม่านตาที่ปรากฏแสงรูปมังกรนั้นเปี่ยมด้วยความเก่าแก่และภูมิปัญญา สายตานั้นมองออกไปไกลเหมือนจะมองผ่านห้วงมิติพร้อมกับพูดออกมาสำหรับราชามังกรมรกตชิงจือที่ใช้ความพยายามมากในการทะลุมิติเข้าไปขัดขวางดูเหมือนเจ้าหนุ่มนั่นจะไม่ธรรมดาเลยนะ ที่พื้นที่เบื้องหลังชิงจือนั้นกลับเกิดการกระเพื่อมพร้อมกับชายคนหนึ่ง คนที่มาใหม่มีผมสีขาวดูเหมือนจะหลุดมาจากยุคโบราณแต่แววตาเขานั้นยากลึกอย่างถึง มือที่โผล่ออกมาราวกับสลักมาจากหยก พร้อมกับเปล่งรัศมีของคลื่นหลุนหุ้ยออกมาเป็นภาพที่ตะการตายิ่งนัก เขาจะธรรมดาได้ยังไงเมื่อได้รับครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน ศักยภาพเจ้าหนุ่มนั้นอยู่ในขั้นยอดเยี่ยมหากว่าเขาได้ฝึกฝนวรยุทธ์มากขึ้นบางทีพลังเขาอาจจะพัฒนาไปจนถึงขั้นที่น่าสะพรึงกลัวก็ว่าได้ อืมตาประทับเทวลิขิตกลืนกินปรากฏแล้วหรือ คลื่นกระเพื่อมบางอย่างปรากฏจากชายชราผมขาวนั้นอย่างประหลาดใจ ใช่แล้วชิงจือยิ้ม จากทิศทางของการเคลื่อนย้ายของพวกเขาน่าจะมุ่งหน้าไปยังทวีปเหย่า แต่เทียนหยวนจือก่อกวนค่ายกลในตอนท้ายดูเหมือนว่าเขาจะถูกส่งไปยังทะเลหรวนมั่วแทนทะเลหรวนมั่วงั้นหรือชายชราเนี่ยคิดอยู่คู่หนึ่ง ข้าจำได้ว่ามั่วรั่วก็ปกครองทะเลหรวนมั่วอยู่ที่นี่จุจุข้าชักอยากรู้ซะแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตาประทับเทวลิขิตกลืนกินปะทะกับตาประทับเทวลิขิตเพลิงการกันนะ ชิงจือเนี่ยถึงกับยิ้มจากนั้นก็ยืนขึ้นมองสำรวจเส้นขอบฟ้าสายตาเขาเหมือนจะไปถึงจุดสิ้นสุดของท้องฟ้า พร้อมกับดวงตาที่ลึกลับ หน้าดิดข้าถูกโจมตีหลังตื่นรู้จากการกลับชาติมาเกิดชายชราผมขาวนั้นก้าวร้าวขึ้นเมื่อได้ยินเขาค่อยๆบีบมือราวกระหยกนั้น เป็นเพราะพวกยี่มัวใช่ไหมใช่ฮ่าฮ่ามีพวกปีศาจระดับผู้บัญชาการอย่างน้อยสามคนพวกมันคงคิดถึงข้ามากจริงๆชิงจือพูดขึ้น ในช่วงสงครามมหายุทธในอดีตท่านปรมาจารย์ผู้สร้างสลักผนึกการกลับชาติมาเกิด เพื่อสมานรอยมิติไว้ แต่ก็ยังมีปีศาจร้ายบางตัวแฝงกายอยู่ในดินแดนแห่งนี้ พวกมันเป็นปัญหาในการรับมือ มีหนำซ้ำยังมีพวกวรรณะสูงอยู่ท่ามกลางพวกมันด้วย ชายชราผมขาวเอ่ย แม้ว่าจะมีข่าวการปรากฏตัวของพวกยี่มัวป่าปลายในช่วงหลายแสนปี แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะถูกกวาดล้างไปจนหมด จากข้อมูลที่ข้ามี พวกยี่มัวที่ยังเหลืออยู่รวมตัวกันอย่างลับๆ ข้าสงสัยว่าพวกมันกำลังจะเจาะรอยแตกมิติ และติดต่อกับเผ่ายี่มัวที่อยู่อีกด้านหนึ่ง บางทีพวกมันกำลังวางแผนจะเจาะมิติรอยหนึ่งละมั้ง ชิงจือถึงกระถอนหายใจ เป็นเรื่องยุ่งยากแน่ ถ้ารอยมิติเกิดรอยแยก โลกใบนี้ไม่มีผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านปรมาจารย์ที่จะแบกรับภาระใหญ่หลวงได้อีกแล้ว อืม แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิด แต่ยังไม่ถึงระดับของท่านปรมาจารย์ ในบรรดาศิษย์ของท่านตอนนั้น คนที่ดูมีความหวังมากสุดในการไปถึงขุมพลังระดับนั้นได้ ก็น่าจะเป็นราชินีน้ำแข็ง แต่โชคร้าย เรายังสัมผัสไม่ได้ถึงคลื่นหลุนหุ้ยของราชินีน้ำแข็งเลย กระทั่งตอนนี้ ข้าเกรงว่านางจะตายระหว่างการย้อนกลับเข้าไปในวัฏจักรการกลับชาติมาเกิด ชายผมขาวพูดขึ้น ชิงจือพยักหน้า ดวงตาจ้องมอง สัญญาณความวุ่นวายเริ่มก่อตัวแล้ว ข้าสงสัยว่าครั้งนี้เราจะรอดพ้นหายนะครั้งใหญ่ไปได้หรือเปล่า ชายชราผมขาวก็ได้แต่พยักหน้า โดยไม่พูดอะไรออกมา ความรู้สึกระหว่างการเคลื่อนย้ายร่างผ่านมิตินั้นเป็นอะไรที่แย่มากๆ นี่เป็นความคิดเดียวที่หลินตงเนี่ยรู้หลังจากสติสัมปชัญญะนั้นดับไปแล้ว ก็จำอะไรไม่ได้ จิตใจสับสน ไม่ปล่อยให้เขาได้ฟื้นคืนสติ ขณะเดียวกัน ก็ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ ในตอนนี้บอกไม่ได้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วกันแน่ สภาวะนี้อยู่ได้ไม่นาน แต่ขณะสติกำลังจะหลุด ในความมืดหลินตงก็ได้ยินเสียงบางอย่างรอบกาย จากนั้นเขาก็สิ้นสติไป ในจังหวะที่หลินตงตกอยู่ในสภาพสิ้นสตินั้น เขามีอาการมึนงง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาพบว่าเริ่มกลับมาควบคุมร่างกายตนเองได้ นี่ทำให้เขาถอนหายใจโล่งอก ดูจากสถานการณ์แล้ว เขาน่าจะรอดชีวิตมาได้ ประสาทสัมผัสเลื่อนเลือนลาง ตัวเขารู้สึกได้คลับคล้ายคลับคลาว่า มีบางคนกำลังคอยดูเขาอยู่ ยิ่งกว่านั้นยังมีสตรีนางหนึ่งอีกด้วย ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปนาน ตอนที่เขาเนี่ยหมดสติ ในที่สุดแสงสว่างก็ส่องผ่านความมืดนั้น ฉายเข้ามาในจิตไร้สำนึกของเขา เปลือกตาที่หนักอึ้งนั้นค่อยๆลืมขึ้น ในที่สุดช่องเล็กๆก็เปิดออก สายตาที่พร่ามัวเริ่มกระจ่าง สถานที่ที่อยู่เบื้องหน้าเขา เหมือนจะเป็นกระโจมสร้างหยาบๆที่สร้างคุมรถสินค้า ตัวหลินตงก็มองกระโจมนั้น จิตใจเนี่ยเริ่มรับรู้ ความทรงจำเนี่ยเริ่มไหลเข้ามา เมืองยี่มัว สงครามใหญ่ ค่ายกลเคลื่อนย้าย สำนักหยวนเหมิง ลมหายใจที่มีแต่ความสับสนนั้นถูกพ่นออกมา จากนั้นก็มีท่าทีหวาดผวาเมื่อพบว่าร่างกายตนเองเนี่ยอ่อนปวกเปียก ขณะเขาสะดุ้ง ตัวหลินตงก็มองไปทั่วร่างกายพบว่าทุกอย่างภายในนั้นยุ่งเหยิง แม้แต่เส้นสายยังแสดงสัญญาณบิดเบี้ยว อาการบาดเจ็บแบบนี้บอกได้ว่าย่ำแย่ จิตของหลินตงจมอยู่ในจุดดันเจียน ตรงนั้นวิญญาณอภิมนุษย์นั่งอยู่ในกรงล้อผนึกมังกร แต่แสงสีทองรอบๆกับมนแสงราวกับกำลังจะหายไป เจ็บหนักเลยฮะ หัวใจหลินตงเนี่ยหล่นไป เขาไม่คิดเลยว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้จะรุนแรงถึงขนาดนี้ หากเป็นคนอื่นคงจะพิการไปแล้ว ดูเหมือนว่าข้าจะต้องค่อยๆฟื้นฟูพลัง ตัวหลินตงพูดขึ้น ร่างกายเขาแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดา ยิ่งกว่านั้น ตอนที่เขาอยู่ในเมืองยี่หมัวคลื่นมังกรฟ้าในร่างก็หลอมรวมกับร่างกายของเขา เนื่องจากแรงกดดัน ยิ่งทำให้ร่างเขาแข็งแกร่งขึ้นหลายส่วน ดังนั้นอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ อาจจะรุนแรง แต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะหายสนิทได้ ตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนกัน จิตคอรินตงเนี่ยหลุดออกมา ตอนนี้เขาอ่อนแอ ดูเหมือนว่าทุกคนสามารถฆ่าเขาได้ ซึ่งสภาพตอนนี้ทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น แม้ข้าจะบาดเจ็บรุนแรง แต่ก็น่าจะพอเรียกวิญญาณอภิมนุษย์ควบคุมซากมารได้หลังจากพักสักระยะหนึ่ง นั่นน่าจะช่วยป้องกันตัวเองได้ หลินตงเนี่ยถอนหายใจ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหน เขาก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ ข้าอยากรู้ว่าเสี่ยวเตี้ยกับเสี่ยวเหยียนเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าเราจะถูกแยกจากกันซะแล้ว หลินตงเนี่ยกัดฟัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวเหยียนหรือเสี่ยวเตี้ยว ข้าจะล้างบางสำนักหยวนเหมิงให้ราบคาบ ขณะความคิดนี้น่ะปรากฏขึ้นในใจหลินตง ประตูรถที่ปิดสนิทก็เปิดออก ทันใดนั้นสายตาเขาก็จับจ้องไปยังบานประตูที่เปิดออก ร่างหญิงสาวปรากฏในสายตา นางเป็นหญิงสาวสวมชุดสีฟ้า รูปลักษณ์ไม่อาจเทียบได้กับชิงถานหรืออิงหุ่นหวน แต่ก็น่ารัก ภายในดวงตานางฉายแววประหม่า พอเข้ามาหญิงสาวเขรินตรงฟื้นตัวจากอาการตื่นตะลึง และภายใต้สถานการณ์นั้น ตัวนางก็พูดว่าเจ้าฟื้นแล้วหรือ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหลินตง นางก็พยักหน้า ดูแล้วเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อันตรายที่ทำให้ปวดหัว เขาเพียงแต่ไม่รู้ว่าที่แห่งนี้คือที่ไหนกันแน่ รถบรรทุกสินค้า ข้าพบเจ้าเมื่อห้าวันก่อน ตอนนั้นทั่วร่างเต็มไปด้วยเลือดและหมดสติ แต่ข้าเห็นเจ้ายังหายใจก็เลยนำตัวกลับมา หญิงสาวน่ารักมองหลินตง ข้าชื่อกูหยา ข้าหลินตง แม่นางกูขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ หลินตงเผยรอยยิ้มเป็นมิตร เขารังเลครู่หนึ่งก่อนถามว่าข้าขอถามได้ไหมว่าแม่นางพบคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคนอื่น ขณะช่วยเหลือข้าหรือเปล่า เขากำลังถามเกี่ยวกับเสี่ยวเตี้ยกับเสี่ยวเหยียน กูหยาคิดคู่หนึ่ง ต่อมานางส่ายหัว พอเห็นแบบนั้นตัวหลินตงก็ผิดหวัง ดูเหมือนเขาจะแยกกับเสี่ยวเตี้ยวกับเสี่ยวเหยียนแล้ว อาการบาดเจ็บของเจ้าสาหัสมาก ข้าเลยขอให้พี่กูเยี่ยช่วยรักษา นางบอกว่า เสียงกูหยาเนี่ยหยุดไป จากนั้นก็พูดว่า นางบอกว่าในอนาคตคงยากที่เจ้าจะฝึกวรยุทธ์ได้อีกแล้ว ตัวหลินตงอึ้งไม่ได้พูดอะไร เขารู้ดีอาการบาดเจ็บในร่างกายย่ำแย่มาก หากเป็นจอมยุทธธรรมดา พลังยุทธคงถูกทำลาย แต่เขาไม่ใช่คนธรรมดาสักหน่อย แม่นางกูหยาที่นี่ที่ไหนกันหรือหลินตงถาม ที่นี่คือเกาะเฉียนหลิง กูหยาตอบ เกาะเฉียนหลิง ตัวหลินตงก็เริ่มใช้ความคิด ที่นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของดินแดนตงเฉียนงั้นหรือ ดินแดนตงเฉียนงั้นหรือ ชื่อนี้ทำให้กูหยาเนี่ยตกใจมาก ก่อนจะพูดว่าเจ้าคงหมายถึงดินแดนตงเฉียนของทวีปเฉียนใช่ไหม ที่นี่เป็นเขตทะเลเทียนฟงที่อยู่ในดินแดนทะเลหรวนมั่ว ซึ่งอยู่ไกลจากดินแดนตงเฉียนมาก แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนยังใช้เวลาครึ่งปีเหาะมาถึง ยิ่งกว่านั้นเวลาที่ว่าก็หมายถึงไม่พบอุปสรรคใดๆในการเดินทางด้วยนะ ดินแดนทะเลหรวนมั่ว ทะเลเทียนฟงกันหรือ ชื่อนี้ประหลาดสำหรับหลินตงมาก แม้เขาจะรู้ว่าระยะทางที่เชื่อมต่อในค่ายกลเคลื่อนย้ายนั้นจะไกล แต่เขาก็รู้สึกหลงทางขึ้นมา ซึ่งขัดกับบุคลิกของเขา ตอนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ไกลจากดินแดนตงเฉียนมากขนาดไหน แต่ความรู้สึกนี้ไม่ได้อยู่คงนาน ก็หลินตงจะส่ายหน้า ในเมื่อการแตกหักของเขากับสำนักหยวนเหมิงมาถึงระดับนี้ ก็ไม่มีที่ไหนในดินแดนตงเฉียน ที่เขานั้นจะสามารถอยู่ได้ อาจเป็นโอกาสยิ่งใหญ่ที่เขามาถึงทะเลหรวนมั่ว เขาเคยได้ยินเสี่ยวเตี้ยพูดถึงทะเลหรวนมั่ว สถานที่แห่งนี้กว้างใหญ่ยิ่งกว่าทวีปเฉียนอีก เห็นชัดว่าสำนักหยวนเหมิงคงเอื้อมมือมาไม่ถึง ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นการให้เขาได้เติบโตขึ้น ทะเลหรวนมั่ว ตัวหลินตงพูดชื่อนี้อยู่ในใจหลายครั้ง พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจ หลังจากคิดอยู่นาน ความดีใจก็ปรากฏ เขานึกขึ้นได้ถึงแผนที่ที่เขาได้จากหอคอยจอมเวทในเมืองเหยียน ซึ่งมีตำแหน่งตาประทับเทวลิขิตสองจุด หนึ่งคือตาประทับเทวลิขิตกลืนกินที่เขาครอบครอง เขาไม่ได้คิดถึงตาประทับเทวลิขิตอีกชิ้น เนื่องจากอยู่ไกลจากดินแดนตงเฉียน แต่เมื่อคำว่าทะเลหรวนมั่วเนี่ยเข้ามาในหัวเขา ก็ไปสะกิดความทรงจำนั้น ก่อนหน้าเสี่ยวเตี้ยเคยพูดถึงตาประทับเทวลิขิตชิ้นที่สองที่อยู่ในแผนที่ว่าอยู่ในทะเลหรวนมั่ว ตาประทับเทวลิขิตชิ้นที่สอง แม้แต่คนที่ใส่เยือกเย็นอย่างตัวเขายังอดไม่ได้จะมีความรู้สึกปิติ เมื่อคิดได้ พลังอันยิ่งใหญ่ของตาประทับเทวลิขิต เป็นประสบการณ์ที่เขาสัมผัสมานาน หากเขาสามารถครอบครองตาประทับเทวลิขิตอีกชิ้น พลังจะพุ่งทะยานไปไกล ยิ่งกว่านั้น คงจะทำภารกิจจากศิลาต้าหวางได้สำเร็จแน่ ดูเหมือนการมาทะเลหรวนมั่วจะมาถูกทางซะแล้ว โอเคครับ เจอกันนะคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วครับ